การเรียนรู้แบบ Active Learning ผ่านกระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ GPAS ไฟว์ Step เป็นการจัดการเรียนรู้เชิงบูรณาการทุกศาสตร์ทุกวิชาสามารถพลิกโฉมการศึกษาได้จริง วันนี้เรามาอยู่ที่โรงเรียนเซนต์แอนโทนีบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งจากการเรียนการสอนแบบ Active Learning ผ่านกระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ GPAS ไฟว์ Step จนเกิดคุณภาพทั้งครูและนักเรียนสามารถสร้างต้นแบบนวัตกรรมครู Best Practice สู่นวัตกรรมนักเรียนอย่างมากมาย
ถือเป็นการพลิกโฉมวงการศึกษาพลิกโฉมโรงเรียนในการนำนวัตกรรมตัวใหม่ GPAS ไฟว์ Step มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ในสานกับนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเรียนดีมีความสุขเพราะฉะนั้นคนทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยต้องลงสู่ผู้เรียนนวัตกรรม GPAS ไฟว์ Step เนี่ยครับตอบโจทย์โลกยุคใหม่นะผมผมถือว่าเป็นการพลิกโฉมการจัดการเรียนการสอนเป็นนวัตกรรมในกระบวนการคิดขั้นสูง ก็พร้อมที่จะสนับสนุนให้ทุกๆอำเภอทุกๆสังกัดทุกๆโรงเรียนได้นำ GPAS ไฟว์ Step เนี่ยนะครับไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนในโรงเรียน
หลักสูตรชาติและหลักสูตรทั่วโลกทุกประเทศเน้นกระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบและมันได้ถูกบรรจุไว้ในแผนปฏิรูปประเทศตามมาตรฐานสากลของกระทรวงศึกษาธิการให้เน้น GPAS ไฟว์ Step เรียนรู้ผ่านกระบวนการและหลักการและสามารถนำกระบวนการและหลักการนี้ไปใช้ได้ในทุกสถานการณ์ทุกวิถีชีวิตของเด็กและไปพัฒนาต่อเนื่องได้อย่างไม่หยุดยั้งและจะไม่มีวันลืมอีกต่อไปเหตุผล Active Learning GPAS ไฟว์ Step เรียนผ่านการคิดการประเมินการปฏิบัติจริงเมื่อใดที่ร่างกายของมนุษย์เรียนรู้ผ่านสามส่วนนี้ไม่ต้องท่องครับมันจำได้เองโดยอัตโนมัติ
เมื่อเราเอา GPAS ไฟว์ Step เข้ามาสอนให้เป็นไปตามลำดับผ่านหนังสือของพวนักเรียนก็ได้ฝึกปฏิบัติได้สรุปแนวคิดได้สรุปหลักการได้นำเสนอสร้างความมั่นใจนำความรู้หลักการของรายวิชาต่างๆนั้นเนี่ยมาบูรณาการและเอามาศึกษาเชิงลึกทำให้เกิดเป็นนวัตกรรม
ทางโรงเรียนของเรานะคะได้ปรับรูปแบบการเรียนการสอนให้เป็นรูปแบบของ Active Learning ด้วยกระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ GPAS ไฟว์ Step ค่ะ บวกกับพวกเรานะคะใช้สื่อการเรียนการสอนที่เป็นหนังสือเรียนจากสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพอวค่ะ ซึ่งเป็นแกนนำนะคะในการพัฒนาการศึกษาในด้านของการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ด้วยกระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ GPAS ไฟว์ Step ค่ะ ในกระบวนการจัดการเรียนการสอนนะคะ ได้ทักษะต่างๆ มากมายนะคะในสมรรถนะของผู้เรียนทั้งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ทำให้ผู้เรียนเกิดสมรรถนะที่มีคุณภาพ ผู้เรียนเนี่ยเสริมสร้างทักษะได้ทางทักษะชีวิต การแก้ปัญหา ทักษะการคิดวิเคราะห์ หรือทักษะการคิดเชิงสร้างสรรค์
การเรียนรู้แบบ Active Learning ทำให้พวกหนูรู้จักรวบรวมความคิดเห็นของพวกเราทุกๆคนในห้อง จนเกิดมาเป็นนวัตกรรมการเรียนรู้
และโรงเรียนหนูนะคะยังมี robot อีกค่ะ robot นะคะทำให้พวกหนูอ่ะได้รู้กับเทคโนโลยีต่างๆ และมี เอ ไอ ทุกคนได้ใช้ เอ ไอ และได้ลองเล่น GPAS Five Step ไม่ยากอย่างที่คิดนะคะทุกคน
รูปแบบการสอนที่นี่เป็นแบบ Active Learning GPAS five Step ก็จะเห็นพัฒนาการของลูกที่ค่อนข้างกล้าแสดงออกนะคะ มีความคิดเป็นของตัวเอง แล้วก็มีแนวทางที่ตัวเองชอบเนี่ยชัดเจน
ที่นี่สอนแบบ Active Learning GPAS five Step ค่ะ ลูกๆช่วยเหลือตัวเองได้ คิดสร้างสรรค์โดยที่คุณแม่แค่เสริมเติมแต่งนิดหน่อย บอกจุดที่ลูกยังไม่สามารถทำได้ แต่จุดที่ลูกทำได้คุณแม่สามารถส่งเสริมลูกโดยที่คุณแม่ไม่ต้องทำอะไรมากมายเลยค่ะ และก็ลูกเรียนที่นี่ได้ทั้งสิ่งแวดล้อม ได้ทั้งเพื่อน ช่วยเหลือตัวเอง การแบ่งปัน รู้จักการเสริมสร้างพัฒนาตัวเอง ตั้งแต่อนุบาลนะคะ
และนั่นก็คือผลของการเรียนรู้ผ่านกระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ GPAS ไฟว์ Step ของโรงเรียนเซนต์แอนโทนีบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
น้ำดื่มซาร่า เติมเต็มความสดชื่นในทุกวัน ก้าวผ่านทุกความท้าทาย ให้ทุกไลฟ์สไตล์ไปถึงจุดหมายด้วยน้ำดื่มสะอาด ผ่านกระบวนการผลิตที่ทันสมัยและได้มาตรฐานใส่ใจทุกรายละเอียด น้ำดื่มซาร่า ดื่มได้ทุกที่ทุกเวลา ให้คุณพร้อมลุยต่อในทุกวัน น้ำดื่มซาร่า ทุกหยดเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีกว่า น้ำดื่มซาร่า